สบายดีพี่น้อง เมื่อนี้เช้าซุยขูดมะพร้าวเซียนเห็ดข้าวต้มตัดกิน กระต่ายขูดมะพร้าวพี่น้องเคยเห็นอยู่บ่ เอาเบิ่งนำกันเด้อกันบ่เคยเห็น แต่ข้าวโบราณโบราณหมดเลยเนาะ ที่เป็นแบบนี้เนาะ วิธีขูดเท่าก็คือหนังเต้งมันไว้ แล้วก็ขูดมันเป็นตอนเนาะเป็นพลอย เป็นพลอยหรือว่าเป็นพงเนาะพี่น้อง หนังบ่งามปานใดเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องถ้าบ่นั่งขานี่มันก็ขูดบ่ได้เนาะ
เวน
ถ้านั่งซะซุยก็สิบ่จบปานใด
อ๋อ
อิหยัง ฮะ
เป็นแมงนะ
เพียงหนึ่งก็บ่ได้หลายปานใดเนาะแต่น้อยเดียวนะ ข้าวต้มตัดจะโคมอะนะ
10
หาโค้ง
พี่น้องเคยเห็นอยู่บ่พี่น้องกระต่ายมัน บ้านชาวซุยเอิ้นกระต่ายขูดมะพร้าวพี่น้อง
นี่คือ กระต่ายมันคือบุได้
นี่เด้นี่กระต่ายเด้นี่ฮะกระต่ายยกล้ออยู่เห็นบ่
กระต่ายมันคือบุได้
กระต่ายขูดมันเป็นผงเนาะ น้องก็เคยพี่น้องก็เคยเห็นอยู่บ่อันวิธีตัดข้าวต้มตัด มาเบิ่งมาส่งนำกันเด้อพี่น้องสาวซุยสิตัดให้พี่ให้น้องเบิ่ง แซ่บได้ จักนาทีเลยหยุดซะก่อนน้ำลายเลยค่ะ สวัสดีตัดแล้ว
หมาเนี่ยมา
พอหาแหละ
โอ้ยบ่ได้ช่อง
ไปซอง เฮาก็สิ ข้าวต้ม บ่เท่านั้นบ่ข้าวต้ม
อาจารย์
เอาอีกบ่
พูดใช่แล้วมันเรือไว้เนี่ย
ข้าวเบิด อันนั้นแล้วสิเอาเมียกะสิไปใส่หยัง กะหยัง
เบิดสองเพียงเนาะ
กะสูตรละลายเลย
มันก็แซ่บเนาะ
อืม คือบอกว่าละลาย
หรือเอาจานมาไว้ เฮ้ย
มายัง
เอาจานมาใส่กันข้าวต้มไหม เออจานใหญ่แหละ
มันมีเครื่องบดอยู่บ่ค่ะ ก็มีอะไรเนาะ ก็จะส่วนบ่มีแค่เห็ดเนาะแต่
มาน้องอีหน่อยคือบ่สบายดี
นี่หน่อยคือว่าสบายดีลูกมาเซลนังสบายดีค่ะพี่ซุยสิ
อ่ะเอาไปน่ะ
สบายดีป่ะลุง
เอาไปเอาไปไหม
คือเว้าหน่อยแท้
เยอะมาลูก
เอาไป
เยอะมาให้ปลาลุงเบิ่งนะแม่ ว่านะแม่ มาสิว่านะว่านะแม่
งู
มีมะพร้าวใส่ละลายมันก็สิแซ่บเนาะแบบ เอากับผสมกับน้ำตาลนะโอ้
สวย
แซ่บหลาย
เอาไว้จะคือบิดรถ
เออ ได้จาก3 นาทีแต่ก็หยุดก่อนเพื่อห้าเสียง มันเป็นถุงระยะมาจิใกล้ก็ได้ เอาก็จะมาใส่น้ำตาลนะพี่น้องมาเลย
เงียบไก่มันบ่เห็นหนา
กระเจ๊งแต่มันแหละ
ฮะ
เงียบไก่มันบ่เห็นหนา
ใส่น้ำตาลเนาะ ส่วนประกอบด้วยส่วนผสม หมักหวานก็ใส่หวานแห้งนะพี่น้องหมักหน่อยก็ใส่หน่อยหมักหลายก็ใส่หลาย เอากันสิเนาะ
บ่เคยกิน
ใส่มือสลาวเลยเนาะพี่น้อง
อืม
เพื่อให้มันเข้ากัน
นะ
ใส่สลาวเนาะ เบิ่งสี
คอย เออคอยเฮ็ดนั่นแหละ
มันก็สิอยากหวานแล้วก็สิมาเพิ่มอีกหน่อยนึง
โอ้
เอาก็สลาวเนาะชิมเบิ่ง
อืม
แซ่บเลยพี่น้อง
แต่
บัดนี้อีน้อยเอ้ยเอากระคูมาให้หน่อยลูก
อืม
เอากะสิมาตัดเนาะ
เขา
วิธีตัดกระคูใส่กาบอันนี้น่าล่ะ กาบกระตุกเนาะเอากะสิมา จังซั่นแหละมาปอกเปลือกเนาะ ข้าวต้มเนาะ ข้าวต้มที่เราห่อตั้งแต่มื้อนั่นแหละ ถ้าห่อใส่ในถั่วนะมันเสียนะไว้มันสิบูดไว้สองมื้อมันก็บูดแล้วพี่น้องถ้าห่อใส่แต่กล้วยนี่ 3-4 มื้อก็ยังกินได้ ตั้งแต่มื้อพุ่นแหละตั้งแต่มื้ออันซาซุยเอาคลิปลงหัวห่อข้าวต้มพุ่นแหละพี่น้อง มันเหลือเฮ็ดบุญห่อข้าวสาก เดือนเก้าเดือน10แล้วเนาะเดือน10เพ็ง
ได้ ยังที่เคบ่ได้ มันช่วย ด้วย แผ่นดินเด็ก
ปิดซะก่อนก็ได้จังนั้นก็จัง ตัวนี้ บ่ผ่านเลยตัวนี้
เน่าแล้ว
กล้วย ยังก็เอาดอกเอากล้วยมัน
แม่ไก่
แล้ว แล้วนะพี่น้องมันเฮาก็สิมาตัดเนาะหลังจากที่เฮาแกะแล้ว ถ้าตัดก็สิบ่ดูดีปานใดเนาะ ปิดเลยจ้ะ เฮาสิมาจีกเอาตอกเนาะ ให้มันเป็นชิ้นน้อยๆก็ได้ ปิดด้วยค่ะข้อหนึ่ง วิธีตัดก็สิบ่ดูดีปานใดเนาะพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง แบบมันสูตรนี้นะ แต่มันก็ อันนั้นมันบ่อันนั้นดอกพี่น้อง
ต้องใส่ปากคาบมันบ่
เปลี่ยนปากเปลี่ยนปากไว้ไว้โลด ก็จังไรไว้
ต่อขาเอาตัวใหม่
น้องอีน้อยเพิ่นก็นั่งท่ากินอยู่เนาะพี่น้อง นั่งอยู่พี่น้องพ้องอยู่ ใช่แล้ว
แล้วเนาะพี่น้องมันนี่ ก็สิมาสลาวเนาะเห็นเห็ดแบบนี้บ่แม่นว่าสกปรกได้พี่น้องเอ้ยมือซะซุยก็ล้างสะอาดแล้ว เฮาก็สิมาสลาวเนาะที่ว่า แบบสูตรมันจังซี่นะพี่น้องคันบ่เฮ็ดจังซี่มันก็บ่ได้ มันต้อง เอาปากคาบส่วนหนึ่ง
ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ <coughs> แต่หน้าตามันแล้วแล้วเป็นจั่งใด
มันก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง มันก็สิ จั่งซี้เนาะ ข้าวต้มตัดพี่น้อง เบิ่งซิมเบิ่งมันหวานอยู่บ่
อืม
เบิ่ง
ที่มือพี่น้องนี่
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแช่ตู้เย็นไว้บัดเฮาหิวข้าวแบบหยังนี้เฮาก็กินได้แซ่บ ผู้ใดผู้นั้นเคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดกินแล้วเบิ่งเด้อพี่น้อง ขาดติดใจสูตรซาวซุยก็มี
อ้าว
บ่ยากดอกพี่น้องต้มข้าวต้มแล้วแล้วก็ สุกแล้วก็มาขูดมะพร้าวเนาะขูดมะพร้าวแล้วก็กับน้ำตาลสะลาวเนาะ แล้วก็ เฮ็ดข้าวต้มเป็นตอนอย่างซี้แหละพี่น้องแล้วก็สะลาวใส่กันแค่นี้ก็จบเฮ็ดกินง่ายๆพี่น้อง เฮ็ดกินแบบสูตรบ้านเฮา แล้วล่ะเนาะบัดนี้ซาวซุยก็สิได้ลาพี่ลาน้องเนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมช่องซาวซุยเรือช่องยายเงิงเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องฮักแพงสุขุสุคนสบายดีพี่น้อง
มาบ่นเนาะ